นะคะ น้องพลอย ฉันแอบรู้มา
ฮัลโหลค่ะ
เห็นไหมเสียงก็น่ารัก ไม่ใช่เสียงใหญ่แตกดังกะละมังแบบฉัน น้องพลอย น้องพลอยจบอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าพี่มดจำไม่ผิด จบจากที่ไหน
เอ่อ จบบริหารธุรกิจการตลาดที่ เอ แบค ค่ะ
ที่ เอ แบก นะคะ แล้วน้องพลอยอยู่อาชีพนี้กี่ปีกี่เดือนกี่วันพูดมาลูก
เอ่อ สองปีหนึ่งเดือนเก้าวันค่ะ
โอ้โห นับทุก step น้องพลอยเป็น เอฟ เอ
เป็น เอฟ เอ Standard ค่ะ
รุ่นไหนคะลูก
อ่า เจ็ดสิบค่ะ
รุ่นเจ็ดสิบ รุ่นเจ็ดสิบนะคะเนี่ยรุ่นเจ็ดน้องพลอย แล้วนี่เพิ่งมาอยู่สองปีมีเคสมาแชร์แล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงนะคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เอ่อ ที่พลอยจะแชร์ก็คือเคส เคส เอ่อ เคลมเสียชีวิตอะค่ะ
อือฮะ อะไรเสียชีวิต
ค่ะ
ลูกค้าเป็นใครอายุเท่าไหร่
ลูกค้าเป็นลูกค้าแนะนำที่เป็นลูกค้าแนะนำต่อไปอีกทีอะค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นลูกค้า แนะนำอายุเป็นผู้ชายค่ะ อายุ สามสิบ ตอนที่ที่ทำประกันอายุ สามสิบค่ะ แต่ตอนเสียชีวิตอายุ
อือฮะ
สามสิบเอ็ด ค่ะ
เออ แล้วเกิดอะไร แล้วซื้ออะไรบ้างลูกค้าคนนี้
ค่ะ คือว่าลูกค้าแนะนำเนี่ย เพราะว่า เพราะว่าพี่ที่เขาซื้อกับพลอยอะค่ะ เขาเล่น เขาเล่นฟิตเนส อ่า แล้วมันมีส่วนลด Vitality ใช่ไหมคะแล้วเพื่อนพี่เขาอะก็สนใจ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าโอเค งั้นพลอยลองไปคุยกับพี่ พี่ผู้ชายคนเนี้ยดู โอเค พลอยก็เลยไปคุยคือพลอยไป
หมายถึงว่าเขาไม่ได้สนใจประกันแต่สนใจอยากจะได้ส่วนลดฟิตเนสใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ สนใจอยากจะได้ส่วนลดพลอยก็เลยแบบเอ่อ
เห็นไหม อันเนี้ยสำคัญอืม
ขอ ใช่ค่ะ ขอเบอร์แล้วก็โทรไปค่ะ ก็บอกพี่เขาว่าพลอยเป็นตัวแทนของพี่คนนี้
จ้ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่าแล้ว
ค่ะก็ จะขออนุญาตเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนเกี่ยวกับการวางแผนการเงินค่ะ
เออ
ภาพรวมได้ไหมคะ คือเขาบอกว่าพี่สนใจแค่ Vitality นะ ก็ ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร แต่ว่าพลอย เอ่อ คือ คือพลอยอยู่ เอฟ เอ ใช่ไหมคะ มีการบ้านที่ต้องสัมภาษณ์ลูกค้าเกี่ยวกับการวางแผนการเงินด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
เออ
ขอเข้าไปสัมภาษณ์ก่อน พอสัมภาษณ์เสร็จก็
อ่าฮะ
คือตอนแรกที่สนใจแค่ Vitality อะค่ะ ถ้า Vitality ถูกสุดมันก็ สองสามพัน ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พอ อ่า หาความต้องการแล้ว คือพี่เขาอยากเก็บเงิน
อือฮะ
ค่ะ แล้วมีงบให้พลอยเดือนละ สองพัน ก็คือปีนึงก็
อืม
สองหมื่นสี่พัน แต่เขาเนี่ยไม่เคยเก็บเงินมาก่อนเลย คือไม่เคยฟังเรื่องการวางแผนการเงินมาก่อนเลยอะค่ะ
อืมอืม
เราก็เลย เราก็ เราก็เลยถามพี่เขาว่าโอเคงั้นพี่สะ คือถ้าพี่ทำเนี่ยพี่สะดวกแบบ แบบ คือไม่เคยเก็บเงินเลยเนาะ เขาก็ไม่สามารถจ่ายเงินก้อนเราได้อะค่ะ
อือฮะ
พี่เขาก็เลยบอก ใช่ แบบว่าถ้ารอ ถ้า คือทางเราก็บอกแล้วนะคะว่า อ่า ถ้า ถ้ารายปีอะค่ะ มันจะมีส่วนลดนู่นนี่นั่น คือมันจะถูกกว่ารายเดือนใช่ไหมคะ แต่พี่เขาบอกว่าพี่ไม่สามารถเก็บเงินเป็นก้อนได้ พี่ขอทำเป็นรายเดือนก็ได้ ส่วนลดไม่เป็นไร พี่โอเค อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ก็เลยตัดบัญชีมาเดือนละ สองพัน นิดๆค่ะ สองพันหนึ่งร้อย
อ่ะ
กว่าบาทค่ะ
ทำแบบไหนคะลูกทำแบบไหน
ก็ ที่ทำ ที่ทำไปเป็น สิบห้าทับสามสิบ ค่ะ ทุนประกัน สองแสนเจ็ด แล้วคือซึ่งทำ
อ่า
Vitality ได้เนี่ย ก็คือต้องแนบตัวโรคร้ายสักตัวหนึ่งใช่ไหมคะ คือพล
ค่ะ
คือพลอยก็แนะนำเป็น CI Plus ไปคือเขาอ่ะจะไม่เอาตัวโลกคือเขาอ่ะจะเอาตัวที่ถูกที่สุดแล้วพลอยบอกว่าคือพี่อ่ะมีภาระที่ต้องเอ่อส่งเงินให้คุณแม่คือเวลาเราสัมภาษณ์เขาอะค่ะเราจะรู้ว่าเขามีความห่วงเรื่องอะไรเขาต้องส่งเงินให้ใครเงินเขาไปที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออเขาต้องส่งให้คุณแม่ทุกเดือนอย่างเงี้ยพลอยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นแนบตัวนี้ไปละกันเพราะว่ามันคือถ้าเกิดพี่เป็นอะไรไปเนี่ยตรงเนี้ยคือคุ้มครองกรณีเสียชีวิตด้วย
คือคือพลอยก็มองว่าเพิ่มเพิ่มค่าตัวให้เขานั่นแหละอ่าเพิ่มค่าตัวให้เขาเป็น CI Plus ก็คือเจอโรคร้ายก็จ่ายแล้วก็จบหรือว่า
ใช่แล้ว ใช่ใช่ค่ะ
CI Plus ตายก็จ่ายก็จบอ่าแล้วแล้วถือมาได้ปีกว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกค้าคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ คุณลูกค้า จ่ายมาได้ประมาณแปดเดือนค่ะแล้ววันที่คือลูก
อ้าวแปดเดือนเองเหรอเนี่ยเดือน
ใช่ค่ะลูกค้าทำประกัน
ทำมาวันที่พฤศจิกาค่ะโอเค
อาใช่ค่ะสามสิบ สามสิบพฤศจิกาปีหกหนึ่งค่ะ
ค่ะ
พอเดือนเดือนเมษาหกสองเนี่ยเรายังคุยกันอยู่เลยยังคุยเรื่อง Vitality กันอยู่เลยผ่านไปพฤษภาพอมิถุนาสามสิบมิถุนาค่ะลูกค้าเสียชีวิต
เออเออเออ อ๋อมันยังไม่ถึงปีเลยพี่มด
ค่ะ
เออเออพี่มดพี่มดนับไป
ใช่ค่ะยังไม่ถึงปีเลยค่ะก็เอ่อลูกค้าเสียชีวิตสาเหตุการตายเนี่ยก็คือ
ยังไม่ถึงปีเลยแล้วลูกค้าเสียชีวิตลูกค้าเป็นไรลูก
อ่าสำลักอาหารค่ะกินดื่มเร็วเกินไป
ไม่ไม่ไม่ใช่อาหารติดคอแบบน้องคนนั้นนะสำลักอาหาร
สำลักอาหารปอดอุดกั้นหลอดลมอักเสบค่ะอันนี้ที่หมอวินิจฉัย
เอาใหม่นะคะสำลักอาหารอะไรนะคะสำลัก
ค่ะ สำลักอาหารปอดอุดกั้นหลอดลมอักเสบค่ะ
สำลักกินน้ำเร็วเกินไปกินเหล้ามากเกินไป อะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมากเกินไปมากเกินไป
ใช่ค่ะ แบบแบบว่ากินดื่มเร็วเกินไปอะค่ะแบบว่าถ้า
อืม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆน้องพลอยเล่าเบื้องหลังว่าลูกค้าไปงานเลี้ยง
จะต้องพูดยังไง
อ่าแล้วลูกค้าก็ดื่มน้ำมากแล้วก็แล้วก็ดื่มอาจจะแบบอาจจะดื่มเร็วอะดื่มเร็วแล้วล้มล้มเสียชีวิตที่ตรงนั้นหรือที่โรงพยาบาลคะลูก
เออที่โรงพยาบาลค่ะตรงนั้นคือล้มลงไปแต่ยังไม่เสียชีวิตแต่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลชะอำค่ะ
อืม อืมนะคะแล้วหมอหมอวินิจฉัยว่าหมอใส่ วินิจฉัยว่า อะไรวะ
สำลักสำลักอาหารปอดอุดกั้นหลอดลมอักเสบค่ะ
สำลักอาหารปอดอุดกั้น หลอดลมอักเสบเออมันคงจะกินเร็วกินแรงอะไรอย่างเงี้ยนะอายุสามสิบตอนที่เสียนี่น่าจะสามสิบเอ็ดนะอายุ
ใช่ค่ะตอนที่เสียสามสิบเอ็ด
เป็นเป็นหนุ่มโสดเป็นหนุ่มโสดฉะนั้นเนี่ยเคสเนี่ยมันจ่ายยังไงนะพลอยเพราะว่าทุนชีวิตจ่าย
ค่ะ
CI พัทจ่าย
ใช่ค่ะ CI Plus เนี่ยพลอยแนบไปสามแสนใช่ไหมคะก็คือตัว CI Plus เนี่ยได้สามแสนเลยเป็นเช็คออกมาสามแสนแล้วก็แยก
ซี ไอ Plus สามแสนโอเค
ใช่ค่ะตัวทุนประกันที่เป็น สิบห้าทับสามสิบอะค่ะจริงๆแล้วทุนนะคะมันสองแสนเจ็ดใช่ไหมคะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายมาได้แปดเดือนคือเอ่อทุนสองแสนเจ็ดอะค่ะก็เลยไปหักลบกับอีกสี่เดือนที่เหลืออะค่ะแปดพันหกร้อยยี่สิบเก้าบาทก็เลยรวมแล้วทั้งหมดอะค่ะเป็นห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เออ
บาทค่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยนะคะกำลังจะบอกว่าหลายคนที่ถามว่าทำไมรายเดือนต้องหักเพราะประกันมันต้องจ่ายรายปีอย่างน้องคนเนี้ยเสียชีวิตในเดือนที่แปดแทนที่จะได้สองแสนเจ็ดเขาก็เลยเอาสองแสนเจ็ดหักเบี้ยสี่เดือนที่เหลือไงเอ็มนะคะตรงนี้อันเนี้ยมันก็โอเคจ่ายรายเดือนค่อยๆจ่ายแต่ว่ามันก็จะมีดอกรายเดือนมันแพงกว่ารายปี
อืมอืมครับพี่
แปดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆรายปีมีส่วนลด แปดเปอร์เซ็นต์ จากรายเดือนมีค่าเดียวกัน
อืม
คราวนี้พอเอาเช็คไปให้แม่เขาแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะพลอย
ก็ ก็ขอบคุณใหญ่เลยค่ะ ก็คือ คือ คือจริง ๆ อะ พ่อแม่เขาไม่ได้อยากได้เงินจากลูกที่ จาก จากที่ลูกเสียชีวิตอะเนาะ แต่ว่า โอ๊ย พูดแล้วจะร้องไห้
อืมอืม
คือว่า คือว่าตอนที่เราคุยกับพี่เขาอะค่ะ
อืม
คือเสียชีวิตอะเป็น เป็น เป็นข้อสุดท้ายเลยอะที่เขา
อืม
ที่เขานึกถึง คือเขารู้สึกว่าเขาออกกำลังกายทุกวัน คือพลอยไปหาเขาที่ฟิตเนสอะ เขาออกกำลังกายวันละ
อืม
สอง ชั่วโมงอะพี่
อืมอืม
แล้วคือแบบ ส อันเนี้ยคืออายุสั้นอะ คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบเขาก็เลยไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้เตรียม อะ พูดง่าย ๆ ก็คือไม่ได้เตรียม
อืม
ถ อืม เพราะถ้าเขาเตรียมได้จริง ๆ เขาคงเตรียมเยอะกว่านี้
อืม
คือแม่เขาไม่ได้อยากได้เงินจากการที่เขาเสียชีวิต แต่ว่า แต่ว่าพลอยก็ อืม แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นแค่เงินก้อนสุดท้ายเนาะ ที่เขา ที่ลูกเขาอะค่ะเตรียมให้แม่เขาได้
อืม อืม
ถึงแม้ว่ามันจะน้อยสำหรับใครหลายคน
อืม
แต่ว่าสำหรับคุณแม่ที่แบบเกษียณแล้วอะ ก็ค่อนข้างเยอะ ห้าแสนเจ็ด
อืม
คือเยอะมากสำหรับเขา
อืม อืม
ค่ะ
อืมแล้วก็เขาเป็นโสดยังไม่มีครอบครัว
ใช่ค่ะ
พลอยพูดดีมากเลยเขาออกกำลังกายวันละสองชั่วโมงเขาคิดเขากังวล
ใช่
เขาแบบเขาไอ้ข้อตายเนี่ยเขากังวลเป็นอันดับสุดท้าย
ใช่ค่ะ
อืม
คุณน่าจะแข็งแรง
เขาน่าจะแข็งแรงเขาแข็งแรงแต่ว่าเขาไปงานเลี้ยงบริษัทแล้วก็ไปไปดื่มกินเยอะเร็วมาเร็วเกินไปฉะนั้นเนี่ย
แข็งแรงมาก ใช่ ใช่ค่ะ
จริงๆนะไอ้เรื่องดื่มกินเยอะเนี่ยแบบไม่ไม่น่าเชื่อเลยมันเป็นสาเหตุการตายได้ เพราะว่าร่างกายเรามันคงจะอวัยวะมันคงเล็กๆๆๆอ่ะนะแล้วเราคงจะทำมันเร็วทำมันแรงอ่ะเออเนี่ยกินพิซซ่าอย่าไปกินเร็วอย่าเคี้ยวด้วยอย่าไปกลืนเร็วนะคะสาเหตุคือสำลักอาหารปอดอุดกั้นหลอดลมอักเสบแต่ที่น้องพลอยเอามาเลือกที่มาเล่าตรงนี้เพื่อจะบอกเราว่า
ดูดูดูอยู่
CI Plus เนี่ยมันเพิ่มค่าชีวิตจริงๆเพิ่มค่าตัวของลูกค้าจริงๆแล้วหน้ารักของ CI Plus คือเสียชีวิตกรณีไหนก็ได้ยกเว้นฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีหรือผู้รับผลประโยชน์ค่าผู้เอาประกันมันจะไม่จ่ายนอกนั้นจ่ายหมดเลยใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะ
อืม อืมทำไมพลอยถึงเลือกเคสนี้มาเล่าล่ะพลอย
ก็คือพลอยรู้สึกว่ามัน คือ CI Plus เนี่ยมันเป็นตัวใหม่ที่ออกมาใช่ไหมคะ แล้วคือ คือเราก็อยาก เราก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเสียชีวิตทุกกรณีจริงๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือบริษัทก็คือจ่าย
อืม
ก็คือแบบมั่นใจได้ แล้วก็อยากอีกเรื่องนึงก็คือว่าอันเนี้ยอายุอะ อายุน้อยมากเลยนะคะ คือถ้า
อืม
ถ้าเราคิดว่าไม่ เราไม่เสียชีวิตหรอก เรา คือไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าเราจะเสียชีวิต แต่การที่เราเตรียมไว้อะ ก็ดีกว่าการที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรเลย ถึงแม้ว่า รายปีเราจะเก็บไม่ได้เนาะเป็นรายเดือนให้ให้ได้ให้ให้แบบ
อืม
กำลังเราที่เราไหวอะค่ะแต่มันได้รับความคุ้มครองอะ
อืม อืม
อย่าอย่ารอเลยค่ะวันนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่าอย่างเคสเนี้ยทำประกันกับพลอยมาแค่
อืม อืม แปดเดือน
แค่แปดเดือนอะก็เกิดเหตุแล้วอะค่ะ
อืม แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนหนุ่มธรรมดานะเป็นคนหนุ่มที่เล่นกีฬา
อืม ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเออ
ฟิตเนสด้วยค่ะ
เล่นฟิตเนสเป็นคนหามาถามหาซื้อประกันเพราะอยากได้สิทธิ์ Vitality อยากได้ส่วนลดจากฟิตเนสนะนี่คือเหตุผลฉะนั้นประกันตอนเริ่มต้นจะทำเพราะอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยมันคือมันมันคืออย่างที่พลอยพูดเลยแม่คงไม่อยากถ้าเลือกได้แม่คงอยากให้ลูกอยู่
ค่ะ
เออแต่ว่ามันก็คือเงินก้อนสุดท้าย ที่แบบว่าที่ลูกจะให้กับแม่แม่นะตรงนี้อืมนะคะ
ค่ะ
ขอบขอบคุณพลอยนะคะอย่างน้อยมาเป็นการตอกย้ำว่า CI Plus มันดีจริงๆนะมีไว้ดีกว่าไม่มีนะคะแล้วก็อย่าลืมให้ข้อมูลด้วยนะคะพลอยน่ารักมากคนสวยใจดีค่ะปรบมือขอบคุณน้องพลอยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ